มองหาครีมนวดหน้า ทู in วัน คือนวดและบำรุงในขั้นตอนเดียว เลือก THAICREAM Miracle Rice Milk Facial Massage Cream วิธีนวดก็ง่าย สเต็ปแรก เกลี่ยครีมให้ทั่วบริเวณผิวหน้า ใช้ปลายนิ้วสองข้าง ลูบจากบริเวณปลายคางเข้าสู่กกหูทั้งสองข้าง สเต็ปที่สอง ใช้นิ้วชี้และลูดขึ้นจากมุมปากขึ้นสู่บริเวณกกหูเพื่อเก็บแก้มที่ห้อย สเต็ปที่สาม ใช้ข้อนิ้วชี้ทั้งสองข้าง ลูดจากบริเวณมุมปากเข้าสู่กกหู แล้ววนซ้ำ ก่อนใช้ฟองน้ำเปียก เช็ดออกอย่างเบามือ เราสามารถนวดบำรุงผิวหน้าอย่างน้อยอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เป็นประจำเองที่บ้านแบบง่ายและไม่ยุ่งยาก THAICREAM Rice Milk Facial Massage Cream สูตรนี้อุดมไปด้วยโซเดียมไฮยาลูโรเนต และสองสารสกัดธรรมชาติอย่างว่านหางจระเข้และสารสกัดข้าว วิตามิน อี สูตรนี้ไม่ใส่พาราเบน แอลกอฮอล์ และสี มาในรูปแบบหลอดขนาด สี่สิบ กรัม และขวดปั๊มใหญ่สุดคุ้ม หนึ่งพัน กรัม เลือกครีมนวดหน้าที่ใช่เลือก THAICREAM Rice Milk Facial Massage Cream THAICREAM สกินแคร์จากสารสกัดธรรมชาติและพืชสมุนไพร สนใจ ทักเลย แอท THAICREAM